ที่สี่สิบสอง นั่งลงแล้วยื่นมือมา เออ แม่นางจือโพท่านแน่ใจนะว่าท่านกำลังรักษาข้าอยู่นะ เออเออแม่นางจือโพท่านใส่อะไรเข้าไปในร่างกายข้าฮะ อย่าพูดมาก นี่มันอยู่ในร่างกายเจ้าตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ฮะ ที่แท้ก็เป็นหนอน เออเออหนอนหนอน นั่นนะในตัวข้ามีหนอน หนำซ้ำยังเยอะขนาดนี้ด้วยเอ้ยเอ้ยนี่มันหนอนอะไรเรียบหาวิธีเอามันออกไปจากตัวข้าเลยนะ เจ้าเคยได้ยินแมลงพิษไหม อ๋อ ข้าเคยได้ยินแต่เห็ดพิษ แมลงพิษ เห็ดพิษ แมลงพิษก็คือแมลงพิษ มันจะดูดซับพลังวิญญาณและอายุขัยของเจ้ายังไม่หยุดหย่อน คนที่ถูกแมลงพิษแฝงอยู่ในร่างกาย หัวใจจะเต้นเร็วจนไม่สามารถหายใจได้ในที่สุด แม้ว่าอาการเหล่านี้จะสามารถบรรเทาได้ด้วยการดูดซับพลังวิญญาณจากโลก แต่ก็มีอายุขัยยาวนานสุดได้ ไม่เกิน ยี่สิบหก ปี เช่นนั้นสามารถถอนพิษได้หรือไม่ มีสิ่งที่สามารถใช้ถอนพิษนี้ได้ แต่ตอนนี้ข้าไม่มีมันอยู่ในมือ แมลงพิษนั่นมีธาตุหยินที่อ่อนแอ ดังนั้น ต้องใช้สิ่งที่มีธาตุหยางที่แข็งแกร่งเข้ามาลบล้าง และสิ่งที่จะนำมาถอนพิษได้นั่นก็คือ เลือกมังกร หาหาเลือกมังกร อืม เฮ้ย บนโลกนี้ยังมีมังกรหลงเหลืออยู่อีกหรือ มันได้หายสาบสูญไปตั้งหลายร้อยปีแล้วมิใช่หรือไง เฮ้ ยังมีอยู่ เอ๊ะ อย่างน้อยในตอนจบของเรื่องเซียวลู่เฟิง ก็จะมีมังกรตัวหนึ่ง ดังนั้นแสดงว่ายังมีมังกรหลงเหลืออยู่ แค่ไม่มีคนรู้เท่านั้น อยู่ที่ไหน แม่นางจูโพ ท่านรับปากจะรักษาให้ข้า หากรักษาไม่สำเร็จแล้วก็ข้าจะตามหลอกหลอนท่านไปตลอดชีวิต ฮะ ไม่ใช่มีสถานที่ที่เรียกว่าเขากระดูกมังกรหรอกหรือ เจ้าก็ไปเสี่ยงดวงที่นั่นดูสิ แม่นางจือโพ ไปกับข้าด้วยสิ ไม่ไป ข้าแค่อยากเสพสุดกับการกินอย่างเงียบๆ ไปเถอะนะ ไปเถอะ เทือกเขาโม่เฟิง มีของอร่อยๆอยู่ไม่น้อย แม่นางจือโพไม่อยากกินหรือ เอ้ยจริงด้วย เทือกเขาโม่เฟิงมีสัตว์อสูรมากมาย ครั้งที่แล้วถูกเซียวลู่เฟิงก่อความวุ่นวายจนไม่มีโอกาสได้ลิ้มลอง เซียวลู่เฟิง หลังจากที่เซียวลู่เฟิงถูกเจ้างูนั่นเอาตัวไปก็ไม่ได้ข่าวคราวของนางอีกเลย ทำให้จนถึงตอนนี้ ข้ายังไม่สำเร็จภารกิจหลักเสียที อีกทั้งเจ้างูนั่นมาจากเขากระดูกมังกรหรือว่า อีกอย่าง ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น พรุ่งนี้ออกเดินทาง แม่นางจือโพวางใจข้าจะเตรียมการทุกอย่างไว้ให้พร้อม จะไม่ทำให้ท่านต้องลำบาก ข้าจะเตรียมของว่าง ไว้ให้ท่านรับรองว่าท่านจะไม่เหงาตลอดการเดินทาง ฮะ